บนเส้นทางสู่พระธาตุดอยสุเทพ ช่วงที่ครูบาศรีวิชัยตนบุญแห่งล้านนาได้ร่วมสร้างถนนนั้น ได้สร้างวิหารพระอารามสี่วัดประกอบไปด้วย วัดศรีโสดาสกิทาคามี อนาคามี และอรหันต์ชั้นสูงสุด ตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Don Explorer ในช่วงไหว้พระ หกสิบหก วัดวิถีล้านนาไทย ได้พาเพื่อนๆมาวัดสุดท้ายบนเส้นทางพระธาตุดอยสุเทพก็คือวัดอรหันต์นะครับผม ซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพเรียบร้อยแล้วนะครับผม จุดนี้มีความสำคัญที่ครูบาศรีวิชัยท่านใช้เวลาในการสร้างถนนกว่า ห้า เดือนนะครับ จากตีนดอยสุเทพ วัดศรีโสดา หรือว่าเมื่อก่อนก็คือวัดโสดาบัน มาจนถึงวัดอรหันต์นะครับผม เขาบอกว่ามีประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมแร-ร่วมแรงนะครับผม อยู่ที่มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน แรง สูงสุดเนี่ยคือวันละ ห้าพัน คนเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมาถึงที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวหลายคนแวะเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ เดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพ รวมถึงตามหาต้นขนุนของพระนางจามเทวี หนึ่งในสามต้นด้วยนะครับผม ตามผมมาเลย
ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับพระธาตุดอยสุเทพ ผมคงไม่ต้องพูดมากนะครับ เพราะทุกคนคงจะรู้ดี ที่นี่มีบริการรถกระเช้านะครับ เพื่อขึ้นไปไหว้สักการะพระธาตุ และผมก็มาตามหาต้นนี้แหละครับ ต้นขนุนพระนางจามเทวีเจอแล้ว มาถึงที่นี่ก็อิ่มบุญอิ่มใจได้สักการะตามรอยตนบุญแห่งล้านนานะครับ นี่ก็อีกหนึ่งตำนานนะครับ ช้างขนพระธาตุขึ้นมาบนดอย
วัดพระธาตุดอยสุเทพ หรือว่าครูบาท่านจะเรียกว่าวัดอรหันต์นะครับ ที่นี่ก็ถือได้ว่ามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานการก่อสร้างตั้งแต่ยุคสมัยพระเจ้ากือนา พระสุมนเถระ การเดินทางมาจากลังกาทวีปนะครับผม มาถึงทุกวันนี้เนี่ยการพัฒนาเส้นทางของครูบาศรีวิชัยนะครับ ห้า เดือนในการที่จะสร้างถนน มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน แรง สร้างถนนขึ้นมาพระธาตุดอยสุเทพ ทำให้พวกเรานะครับใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ นาทีในการขับรถจากวัดแรกจนถึงชั้นบนสุดนี้นะครับผม ภายในวัดผมคงไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่าทุกท่านคงจะมาได้ชมความงามของพระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุคู่เมืองเชียงใหม่ ดังคำขวัญที่ว่าดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Don Explorer นะครับ ในช่วงไหว้พระ หกสิบหก วัดวิถีล้านนาไทย เพื่อนๆอยากให้ผมไปไหว้พระที่ไหนในดินแดนล้านนาก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วผมจะตามไป Don Explorer สวัสดีครับ